ภาพของโลกแน่นอนมากขึ้นฟื้นตัวได้การค้าระหว่างประเทศกลับมาดีขึ้น
ครับ
ผมว่าก็ 1,600 ก็อาจจะเอาไม่อยู่
อย่างนี้คนไปหวัง
นะครับ
All Time High รอบใหม่แล้วพี่เปียกมองยังไงว่าจะแบบทะลุ 1,852 จุดเลย
ก็ เรา ผมก็แอบลุ้นนะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมผ่านช่องทางของ InfoQuestNews นะครับแล้วก็วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WealthMePlease อีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันอังคารที่เราจะนำความรู้ดีๆเรื่องการเงินและการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเปิดมุมมองเรื่องของการลงทุนในปี 2564 นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยเวลานี้ดูเหมือนว่าจะกลับทิศทางเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วก็มีหลายคำถามนะครับว่าตลาดหุ้นไทยจะกลับเข้าสู่จุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งหรือไม่นะครับหลังจากไปยืนแถว 1,852 จุดเมื่อปี 2561 นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยนะครับกับอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่เป็นตำนานกูรูนักวิเคราะห์ของตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทรงคุณวุฒิในตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับวันนี้อยู่กับคุณมนตรี ศรไพศาลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่เปียกครับโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณโตครับ <laughs> ขออนุญาตใส่หน้ากากเป็นปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องชวนคนไทย
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
นะครับแม้มีข่าวดีนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในน้อยประเทศมากที่สามารถที่เรียกว่ามีการผลิต
เออ เออ โควิด
วัคซีนของตัวเอง
อ๋อ
นะครับแต่ว่าตรงนั้นก็อยู่ในขั้นตอนซึ่งผมว่าทั่วโลกก็ไปทั้งสิ้นนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าวัคซีนก็ต้องใช้เวลาทั่วโลกนะครับระหว่างนี้วัคซีนตัวที่ดีที่สุดคือหน้ากาก
อืม นี
นะครับก็ร่วมมือกันในการใส่หน้ากากนะครับครับผมอ่ะตอนนี้ถอดแล้ว
่ ครับ โอเคครับครับ
<laughs> จะได้เห็นหน้าเห็นตาว่ายังเป็นคนเดิมตัวจริงนะครับครับผม
<laughs> โอเค ได้ ใช่ใช่ใช่นักลงทุนฝากความคิดถึงมาครับ
อ๋อคิดถึงเหมือนกันครับ
อยาก ได้ยินเสียงหัวเราะจากพี่เปีย
<laughs> ได้เลยครับ
<laughs> ครับ
ตะกี้บอกว่าเป็นอะไรนะกูรูรุ่นตำนาน
กูรูรุ่นตำนาน
นะครับฟังแล้วแบบคันหัวใจมากไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
<laughs> แต่ยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่
โอ้โหครั้งที่แล้วเขาจัดรายการ ฟังมุมมองตลาดหุ้นจากกูรูรุ่นตำนานอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ปรากฏว่า
เนี่ยฮะ
วิทยากรมีผมกับดร.สมชายภัคภาสวิวัฒน์
เออ
โอ้โหผมบอกโอ้ยทำไมไปเรียงเป็นรุ่นตำนานด้วยกัน
โห เออ
อาจารย์สมชายก็กรุณาบอกผมบอกว่าคุณมนตรีเดี๋ยวนี้เขาเรียกเราว่าเป็นรุ่นตำนาน
อืม
ผมบอกอาจารย์ครับ
อืม
สำหรับอาจารย์เนี่ยผมโอเคนะแต่ว่าผมขอไม่อยู่รุ่นเดียวอาจารย์
ครับ <laughs> โอเค
อาจารย์ผมนะอาจารย์ผมนะครับครับผม
ครับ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 โอเคพี่เปียกก็ยังอารมณ์ดีนะครับเสียงหัวเราะ
ดีครับ ก็แน่นอนครับแน่นอนนะครับ
ครับโอเคพี่เปียกมันเปิดมุมมองให้เราหน่อยว่าในปีนี้เป็นยังไง
ได้ครับ คือผมยังคิดว่าถ้านักลงทุนสังเกตนะครับ
ครับ
งานวิจัยของเราเนี่ยได้ สื่อออกไป ตั้งแต่ก่อนผลเลือกตั้งออก นะครับว่ามันจะมี post election rally ผลออกมาก็เป็นเช่นนั้นพอผลเลือกตั้งได้โดยเฉพาะได้โจไบเดนนี่ผมเชียร์อยู่
<chuckles> อ๋อครับ
นะครับเพราะว่า จริงๆสิ่งที่เรามองในฐานะคนเอเชียคนไทยก็คือว่า
อืม
ทรัมป์อยู่ๆยกประเด็น อะไรก็ไม่รู้ trade war อย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
หลักการของการเรียนเศรษฐศาสตร์มาเรารู้ว่าการค้าขายเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย พอประกาศเรื่อง trade war ทำให้คนอเมริการู้สึกว่าการที่เราค้าขายระหว่างประเทศเราเสียเปรียบเราควรจะต้องอเมริกา first อะไรเลยผมว่ามันทำให้โลกถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นโจไบเดนมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นข่าวดี
อืม
ที่มีความชัดเจนและเป็นความชัดเจนในทิศทางที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นผลดีต่อโลก
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ย ประมาณสัปดาห์ถัดมา
อืม
มีการประกาศความสำเร็จของวัคซีน
ครับ
โดยไฟเซอร์นะครับผมคิดว่าตรงนั้นจุดประกายมากนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่โดนผลกระทบหนักมาก ผมได้ไปศึกษาว่า นักท่องเที่ยวที่เข้าไปในแต่ละประเทศเนี่ย ของไทยเนี่ยอันดับเท่าไหร่ทราบไหม
อืม
ของไทยเราเนี่ยเป็นอันดับที่ 8 ของโลก
โอ้โฮ
ในกลุ่ม top 10 เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศยุโรป
Top 10 ครับครับ
เขาเที่ยวกันเองเยอะ GDP ของไทยเนี่ยประมาณ 12-15% เนี่ยไปผูกอยู่กับเรื่องการท่องเที่ยว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโควิดมาเนี่ยโอ้โหมันเป็นตัวที่สกัดการท่องเที่ยวอย่างแรงมากนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยสะดุดมากกว่าคนอื่น
อืม
เวลาจะฟื้นตัวก็เหมือนฟื้นช้ากว่าคนอื่น
อืม
ดังนั้นพอวัคซีนมาเนี่ย มันก็จะเป็นโอกาสว่าอ้าวคราวนี้ใครล่ะจะฟื้นจากเรื่องท่องเที่ยวเรื่องโควิดมากที่สุด
อา
ไทยก็เป็นประเทศหนึ่ง
ครับ
ที่จะได้โอกาสนั้น ถ้ามองเรื่องของ การเงิน ก็ต้องบอกเลยครับหลายคนก็แปลกใจว่าอุ้ยหุ้นขึ้นมาได้ยังไงอะ เรื่องโควิดนี่ยังทรุดไปอีกนานนะเพราะว่าท่องเที่ยวยังจะไม่เข้ามาอีกพักใหญ่
ใช่ ใช่
ก็ต้องบอกตรงๆว่าเรื่องอย่างเงี้ยทุกคนทั่วโลกเห็นตรงกัน ขณะเดียวกันเนี่ยคนกำหนดนโยบายของโลกก็เห็น คนกำหนดนโยบายของโลกก็คือ เรียกว่าเป็นธนาคารกลางของประเทศต่างๆ เขารู้ครับแล้วก็ สรุปกันแล้วว่าไอ้วิกฤต ครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นวิกฤตที่แรงที่สุด นับจาก Great Depression
อืม
1930 ตอนนั้นเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยตกงานเป็นเลข2หลักเนี่ยเกิน10ปี
1930
ตกงานเกิน 20% เนี่ยเกิน3ปี4ปี 20% แปลว่า5คนตกงานคนหนึ่งนะ
อืม
เพราะมันแย่มาก
ครับ
สิ่งที่เขาพบคือรัฐบาลอยู่เฉยๆไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าพอความต้องการน้อยกำลังซื้อขาดราคาก็จะตกมาจนถึงจุดที่คนก็จะเข้าไปซื้อเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวมันไม่ใช่
อืม อืม
ถ้าไม่มีกำลังซื้อ เครื่องจักรมันจะหยุดได้
ครับ
ก็สรุปกันว่าก็ต้องปั๊มเงิน
ปั๊มเงิน
ให้มันฟื้นให้ได้
1.9 ล้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดอเมริกาก็ออกมา
<coughs>
1.9 ล้านล้านเหรียญนะครับก็เป็นการเตรียมการปั๊มเงินครั้งใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็หลายคนพูดกันถึงว่า รอบอย่างเงี้ยไม่แน่ไอ้ที่เราเรียกกันว่า QE 1 QE 2 มันอาจจะเป็น Infinite QE ก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่า
Infinite QE แบบไม่อั้นเลย <laughs> เออ
สิ่งที่ใช่เพราะสิ่งที่มองก็คือว่าถ้าไม่ทำแล้วมันทรุดลงไป อาจจะถึงจุดที่ กิจการต่างๆก็เลิกแล้ว
เลิกล้มหายตายจากไป
เลิกแล้วเนี่ยเวลาจะฟื้นตัวมันจะยากกว่านี้ไหมอะ
อืม
แล้วมันจะฟื้นได้ยังไงก็ต้องอัดฉีดเข้าไปอีก แล้วก็กลายเป็นการอัดฉีดที่อาจจะต้องถมเพราะหลุมมันลึกกว่าเดิม
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า policy maker ทั่วโลกอ่ะก็ฟันธงว่ายังไงก็ต้องพยุง
ครับ
ข้อดีของเอเชียและไทยก็คือว่า ทางตะวันตกเนี่ยเขาอาการหนักกว่าตะวันออกเยอะ ประเทศทางอเมริกายุโรปเนี่ยหนักกว่าที่จีนทั้งที่เป็นประเทศแรกนะครับญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอาเซียน ผมว่าไทยเนี่ยก็พิสูจน์เพราะว่ารอบนี้ระลอก2เนี่ย ก็มีในหลายประเทศทั่วโลก
ใช่
ของเราระลอก2เนี่ยปรากฏพอเกิดขึ้นปั๊บ
อืม
เรารู้ทางว่าเราเคยทำมาได้ดีอย่างไร เราทำไปมันก็กลับมาควบคุมได้จริงๆนะครับแล้วรอบนี้ผมว่าเราทำอย่างชาญฉลาดและเรียนรู้มากขึ้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่กำลังรออยู่ถ้าเมื่อไหร่เปิดประตูให้ท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยผมว่าประเทศไทยบูมแน่นะครับ
อืม
แล้วก็เงินเนี่ยมันท่วมโลก
ครับ
นะครับดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเขาก็จะยังชี้ว่าดอกเบี้ยจะต่ำไปอีกนาน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการประเมินค่าตลาดหุ้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันต้องคำนวณโดยที่ดูว่ายิวจากการลงทุนในตลาดหุ้นเทียบกับยิวจากตลาดพันธบัตร
อืม
หรือเงินฝากเนี่ย มันต่างกันแค่ไหน
อืม
พอเขาต้องลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย ก็มันก็ทำให้มูลค่าสินทรัพย์เนี่ยมันสูงขึ้น
สูงขึ้นอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเป็นมุมมองที่เชื่อได้ว่าตลาดไทยก็น่าจะยังแข็งแกร่งดีอยู่นะครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าจะให้ผมแนะนำว่าจะให้ลงทุนหุ้นอะไรนะครับผมอยากให้ท่านนักลงทุนจดไว้เลยนะครับ
<chuckles> เตรียมกระดาษกับปากกามาเลยนะครับ <chuckles> เออ
ให้จดไว้เลยนะครับถ้าจะเข้าไลน์นะครับก็
อา อา
@maybankfriends
<laughs> โอเค
นะครับ
อา
MAYBANKFRIENDS ก็คือเพื่อนของ
อา
Maybank ติดกันเลยนะครับไม่ต้องมีขีดไม่ต้องมีอะไร
อา อา ครับ
และมี S ตอนท้ายนะครับ
เอ้ยครับ
หรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ของเรา www
ครับ
maybank-ke
อืม
ขีดกลางนะครับ
ครับครับ
.co.th นะครับหรือโหลด
อืม อืม
Maybank Trade
อา
นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ สื่อสารงานวิจัยของเราผ่าน Maybank Trade แล้วถ้าเผื่อใครเป็นลูกค้าเราเราเรียก Set Trade เนี่ย เรา ถือได้ว่าโหลด1โหลด one get one free
อืม
เข้าไปใน Set Trade กระโดดมาเข้า Maybank Trade ได้เลย
อืม
ความต่างก็คือว่าของเราเนี่ยจะมีเรื่องของตัวการคำนวณ forward PE
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นจากเซตเนี่ย
ครับ อืม
เซตจะไม่มีตัวเลข forecast ของตัวเอง
เป็น PE ปัจจุบัน
เพราะว่าต้องเป็นข้อมูลอดีต
อ่าอดีตอืม
อดีตเนี่ยการประกาศก็อย่างน้อยก็คือต้องสิ้นสุดไตรมาสที่แล้ว
ครับใช่ๆๆ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อผ่านบางช่วงที่มีรายการพิเศษ เช่น stock loss
อืม
ตัวเลข earning ก็จะ หมกอยู่กับอดีตเนี่ยไปอีกนาน
PE มันก็จะสูง
ใช่ แล้วเราก็ปรับราคาตาม
อา
real time
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะมองเห็นเรื่องนี้เนี่ยได้เป็นแบบ real time นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าลูกค้าเราใช้
อืม
Set Trade วิ่งเข้าไปสามารถกระโดดมาดูงานตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องออกและเข้า นะครับ
อืม
ใครที่เข้า Maybank Trade เวลาสั่งซื้อขายหุ้นเราจะไป
ครับ
ซื้อขายผ่าน Set Trade เลยซึ่งมัน
อา
แข็งแรงแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
โหลด one get one free เนี่ย น่าจะเป็นหลักการที่ นักลงทุนน่าจะติดใจนะครับ
อาครับผมก็อีกคนหนึ่งก็เป็น FC Maybank เหมือนกันพี่เปียใช่ก็ดูติดตามไลฟ์สดข้อมูลดีมากครับคุณผู้ชมก็สามารถไปลองติดตามได้อย่างนี้พี่เปียขออีกมุมมองหนึ่งเรื่องของตัวตลาดหุ้นไทยอย่างที่พี่เปียบอกว่าตัวภาพของสภาพคล่องที่ทางไบเดนเองมีการอัดมา
อ๋อเหรอฮะ ดีครับได้เลย นะครับ ใช่ ได้ครับ ฮะ
1.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย
ใช่ครับ
มันน่าจะลงในตลาดหุ้นใน emerging market แล้วก็รวมถึงไทยด้วย
ครับ
พี่เปียมองว่าประเทศไทยเนี่ย จะ เข้าไปอยู่ในจอเรดาร์ของผู้ลงทุนจากต่างประเทศแล้ว flow เนี่ยมันจะไหลกลับเข้ามาได้มากน้อยขนาดไหนและ upside ของตลาดหุ้นไทยปีนี้ พี่เปียกมองว่ามันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนพี่
ก็พอจับทางได้ว่าโลกเนี่ยดูตามธีม
อืม
นะ แล้วถามว่าธีม วัคซีน
อืม
ธีมโควิดหายไป
อืมไทยอยู่ในนั้นไหมไทยอยู่ในนั้นไหม
จะมองอะไร มันก็ต้องมาไทย ทำไมก็เพราะว่า
<chuckles>
ก็ต้องมองว่าธีมที่ว่า ท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
มัน กลับมาเนี่ย ใครได้ประโยชน์
อืม
ผมว่าไทยเต็มๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในประเทศ top 10 เนี่ยผมว่าประเทศที่ฟื้นตัวเรื่องของการควบคุมโรคระบาดได้ดี ก็จะมีจีนกับไทย
อืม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 
นะครับ ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยอาถามจริงๆเหอะ
อืม
เรารู้สึกว่าแต่ก่อนนี้เราพอจะมีโอกาสไปเที่ยวบางทีเราก็ไปเที่ยวอเมริกาเที่ยวยุโรป จะไปไหมตอนนี้นะครับมันก็อาจจะมีคนที่ซ่อนเชื้อไม่แสดงอาการอยู่อีกตั้งเท่าไหร่ นะครับโลกมันยังเหมือนเดิมไหมคนที่อดอยากอะไรมันมีมากขึ้นไหม ผมคิดว่า ทางด้านเอเชียเนี่ยน่าจะฟื้นได้เร็วแล้วก็เอเชียที่เคยถูกกระแทกจากการท่องเที่ยวตกต่ำอย่างรุนแรง
อืม อืม ครับ
จะมีใครบ้างเนี่ยผมคิดว่าไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่ในธีมที่จะอยู่ในภาพนะครับก็น่าจะกลับมาได้ครับ
อืม อืมครับ ครับงี้ปีนี้พี่เปียกมองว่า upside ของตลาดหุ้นจะไปได้ไกลมากไหม
เบื้องต้นเรายังมองที่ 1,600 นะครับเพราะฉะนั้น
1,600
1,600 เนี่ยจากตรงนี้มันก็อีกไม่เยอะแล้วล่ะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมยังคิดว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องดูต่อคือ เงินจะฉีดเพิ่มไหม
อืม
ซึ่งมันเงินฉีดเพิ่มไหมมันอาจจะอยู่ที่ว่า ทางตะวันตกที่เขาอาการหนักที่สุดเนี่ย ยังต้องฉีดเพิ่มไหม
พิมพ์แบงก์มาเพิ่มเข้ามาไหม
นะฮะต้องพิมพ์เพิ่มไหม
อืม
เวลาพิมพ์เงินเพิ่มเนี่ยเงินมันก็จะไหลในระบบ
อืม
เงินไหลในระบบเนี่ยมันก็จะไหลไปสู่ที่ที่เรียกว่าความเสี่ยงน้อย
ครับ
แล้วก็มี story ไม่แน่อีกสักพักหนึ่งถ้าเศรษฐกิจไทยเห็นสัญญาณดีความ uncertainty ต่างๆความไม่แน่นอนหายไป ภาพของโลกแน่นอนมากขึ้นฟื้นตัวได้การค้าระหว่างประเทศกลับมาดีขึ้น
ครับ
ผมว่าก็ 1,600 ก็อาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ตอนนี้เราก็ดูไปตาม factor ปัจจุบันก่อน
อย่างนี้คนไปหวัง
นะครับ
All Time High รอบใหม่แล้วพี่เปียกมองไงว่าจะแบบทะลุ 1,852 จุดเลย
ก็ เรา ผมก็แอบลุ้นนะ
มีลุ้นไหม
<laughs> ผมก็แอบลุ้น
รูปลุ้นไหมกราฟรอบนี้
มองตรงๆว่าขณะนี้ถ้าดูข้อมูลตามสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย research เรายัง อนุรักษ์นิยมมองว่า
อืม
มันน่าจะกลับไปตรงนั้นได้ภายในประมาณสัก3ปี4ปีนะครับ
โอ้
แต่ว่า
อนุรักษ์นิยมใช่ไหม
ผมแอบลุ้นว่าเร็วกว่านั้น <laughs> ส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัวใช่ไหม
เป็นคนมองโลกในแง่ดีเพราะฉะนั้นก็แอบหวังนะครับเพราะว่า
เออเออเออ เออ
ทุกรอบ ที่มีวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์วิกฤตอะไรนะครับผมคิดว่า ตอนนี้สิ่งที่ผู้กำหนดนโยบายรู้ก็คือ มันต้องอัดเงินเข้าไปก่อน นะครับเพราะว่าการที่ทำให้คนรู้สึกตัวเองจนลง
อืม
มันเป็นผลเสียต่อตลาด real sector
อืม
เพราะฉะนั้น Wall Street ต้องนำ Main Street นะครับตลาดหุ้นต้องนำแต่ก่อนนี้นโยบายที่บอกว่าดอกเบี้ยลดจะช่วยทำให้เศรษฐกิจจริงดีขึ้น
ต้องนำ เดี๋ยวนี้ไม่จริงแล้ว
ผ่านเรื่องของการ ตอนนั้นเนี่ยมันผ่านเรื่องของกำลังซื้อที่จะไปซื้อของหนักๆไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถเนี่ย
<laughs> กำลังซื้อ สินเชื่อ อืม
พอดอกเบี้ยถูกเนี่ย ค่าผ่อนบ้านเนี่ยมันจะเบาลงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจริงในมุมนั้น
ลด ถูกต้อง อืม
แต่เดี๋ยวนี้ตำรายุคใหม่ของ macroeconomics เนี่ยเขาบอกว่าลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเศรษฐกิจจริงเนี่ย ผ่าน transmission คือตลาดหุ้น คือให้หลักทรัพย์สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันมีมูลค่าที่ดี
อ๋อ คือเงินโยกไปตลาดหุ้นใช่ไหมฮะอา
คนจะกล้าซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลเร็วมากนะครับคือเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมองไปที่ตลาดหุ้น
อืม
ทีนี้มองไปที่ตลาดหุ้นอย่างว่าผมว่าความบิดเบี้ยวก็คือถ้าไปมองตลาดอเมริกาก็ ตัวที่รู้สึกว่ามีเรื่องราวที่เล่นได้ต่อคือเทสลาซึ่งผมว่ามันไกลแล้วอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนั้นอาจจะเป็นหลุมพราง
อืม
นะครับของการที่คิดแค่แคบๆถ้าดูพัฒนาการของรถไฟฟ้าจากจีนจากญี่ปุ่นแล้ว
ครับ
แล้วก็ทางยุโรปด้วยเนี่ย ผมไม่คิดว่ามูลค่าของเทสลาจะอยู่ได้ยั่งยืนนัก
อืมอืม
นะครับ มันก็ต้องมีความรอบคอบระมัดระวัง
อืมโอเคมาอยู่ไทยดีที่สุด
ครับ มาอยู่ไทยดีครับ ตอนนี้มีของ
<laughs> ของดีเยอะของถูกและดีเยอะ
ถูกแล้วก็ข่าวดีรอที่จะประกาศข้างหน้าเยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมว่าดีทีเดียวครับ
อ่าครับ เลือกหุ้นไม่ถูกก็มาที่
เมย์แบงก์กิมเอ็งได้เลยครับ
เอ้ย <laughs> โอเคโอเค
นะครับโปรแกรมเมย์แบงก์เทรดนะฮะเราบอกทุกเช้าที่ผมไม่กล้าพูดเพราะว่า
โอเคได้ครับ
เรื่องนี้มันต้องอัปเดตกันทุกเช้า แล้วเรามีตั้งแต่ at the open ATO
อ่าจนถึงปิดตลาดเลย
นะครับ แล้วก็จนถึง ATM ปิดตลาดนะครับเพราะผมคิดว่าก็ติดตามตรงนั้นจะดีกว่าครับ
อ่าโอเค โอเคได้ครับได้ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่พี่เปียให้ก็มีโอกาสนะครับเรื่องของ
ครับผม ครับผม
All Time High ที่คุณผู้ชมสงสัยอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนประเทศไทยยังเป็นอีกหนึ่ง asset ที่คนทั่วโลกกำลังจับจ้องจ้องอยู่นะฮะลงทุนก่อนมีข้อมูลก่อนได้เปรียบทำกำไรได้แน่นอนเนาะพี่เปียเนาะ
ครับผมได้เลยครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่เปียมากนะครับครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่เปียยังอยู่กับเรานะครับในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนว่าจะมาสู้กับ
ครับผม ครับผมขอบคุณนะครับ
robot trade อย่างไรให้เอาชนะตลาดนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับเรื่องของการเงินและการลงทุนก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามข่าวสารของ InfoQuestNews ได้นะครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่เปียครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับ